สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ นี้ได้หน่อไม้มาจากดอยมูเซอครับ นี่ครับ มาต้มจืดครับ หั่นปอกหั่นเรียบร้อยแล้วครับ ต้มจืดใส่ซี่โครงหมูป่ามาจากดอยมูเซอครับ นี่ครับ ตุ๋นอยู่ ใส่ตุ๋นในเครื่องตุ๋นยาจีนครับ เดี๋ยวตุ๋นกระดูกก่อน เดี๋ยวเอาหน่อไม้ใส่ครับ
ป้า ตอนหนูตาเล็กกว่าบ้าน
ฝาครับ ตุ๋นไว้ ย้ายมาตุ๋นเตาถ่านครับพี่น้อง ลองชิมมึงครับ ใส่เกลือไปแล้ว โอ้ หม้อบักใหญ่เลย ชิมมึงครับ
สองมื้อเหมือนกันนะ แลงนี้มื้ออื่น
เดี๋ยวมาปรุงเครื่องครับ
ลูกมือต้มจืด
นี่ผมใส่เกลือไปครับพี่น้อง นี่ใส่รสดีครับ รสดี ครับ ผงปรุงรสครับ นัวครับ เดี๋ยวตุ๋นไว้อีกพักหนึ่งครับ โอ้ มาชิมมึงครับ ชิมมึง โอ้ บักใหญ่เลยครับ แซ่บแล้วครับ เดี๋ยวตุ๋นไว้พักนึงครับ เรากินพร้อมกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมาตำเห็ดไคต่อครับพี่น้อง ครับ เห็ดไค ได้เห็ดไคมาแล้วครับ ย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาตำครับ นี่พริก หอม กระเทียมครับ เผาครับ ครับ เดี๋ยวมาตำกันครับ ตำเจียวเห็ดไคครับ ครับ พริกแหลกแล้ว ใส่หอมกระเทียมลงไปครับ
มากกะหั่นเดี๋ยวอีกาให้ดอกมื้ออื่นก่อน
เดี๋ยวหั่นเห็ดใส่เลยครับ
ตาใช่ไหม
หั่น
ถูกแล้ว เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เอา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  เก็บก่อนน้องอาจจะไปที่
ตำครับตำ อืม
เริ่มหลับตาด้วย เอาตาเลย
เยี่ยแล้วครับปรุงเครื่องครับใส่ปลาร้า
พ่อปูอะไร
ออก
มาออกมาออกมาออกมาขี่รถวน ออกมาขี่รถวนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
น้องเพลง
ฮะ
ปั่นจักรยานมั่วซั่วได้ไง
เออออกมานู่นนู่นข้างนอกนู่น
อืม
ข้างนอกเดี๋ยวมันจะโดนไฟไหน ออกมา เดี๋ยวโดน
ใส่ผงนัวหลายๆครับแซ่บดี มันมีหอมจีนครับ นี่ไม่ได้ใส่หอมจีน เน้นแป้งนัว ชิมครับชิม
ชิมก่อนนะคะ
พอดีครับ พอดีพอดี
ขอดูพ่อหน่อย
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอพ่อ
ไม่เผ็ด เราชิมพร้อมกันครับ ครับ ครับ แจ่วเห็ดไค ต้มจืดหน่อไม้ ซี่โครงหมูย่างครับ หมูป่าครับ ซื้อมาจากดอยมูเซอครับ มาครับแซ่บๆกันครับพี่น้อง